สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ฟัดกันเละ โควิดลาม พรรคร่วมรัฐบาลปริ แรมโบ้ได้รับไฟเขียว เพิ่งได้เห็นอาการไม่พอใจของพรรคร่วมรัฐบาล อย่างพรรคประชาธิปัตย์ไปหมาดๆ ล่าสุดได้เห็นวิวาทะกันระหว่างตัวแทน นั่นคือนายเสกสกลอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีจากพรรคพลังประชารัฐออกมาตอบโต้นายศุภชัย ใจสมุทรรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่กล่าวทำนองว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรวบอำนาจการแก้ปัญหาโรคระบาดโควิด -19 ผ่านศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 สบค. จำกัดบทบาทของรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข โดยก่อนหน้านี้ได้เห็นร่องรอยความไม่พอใจจากพรรคประชาธิปัตย์จากคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่เกี่ยวกับการมอบหมายให้รัฐมนตรีรับผิดชอบแนวคิดการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันในระดับจังหวัดที่โยกร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐจากเดิมที่เคยดูแลในพื้นที่ภาคเหนือเช่นพะเยาเชียงรายและหนองบัวลำพูไปดูแลจังหวัดสำคัญในภาคใต้เช่นสงขลานครศรีธรรมราชและภูเก็ต ที่น่าสังเกตก็คือสำหรับร้อยเอกธรรมนัสเคยได้รับมอบหมายให้เป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งซ่อมจังหวัดนครศรีธรรมราชเขต 3 จนสามารถเอาชนะผู้ลงสมัครของพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นเจ้าของพื้นที่ได้และยังมีรายงานอีกว่าเป็นผู้รับผิดชอบดูแล 14 สส.ภาคใต้อย่างเต็มตัวอีกด้วยนอกเหนือจากนี้ในคำสั่งนายกรัฐมนตรีดังกล่าวยังรวมไปถึงการตั้งรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐอีกหลายคนกระจายไปดูแลในจังหวัดสำคัญอาจเป็นการรองรับสถานการณ์การเลือกตั้งในอนาคต ซึ่งทางพรรคประชาธิปัตย์มองว่ามีเจตนามาสกัดการทำงานในพื้นที่เนื่องจากรัฐมนตรีของพรรคที่เคยดูแลในพื้นที่แถบนั้นถูกย้ายไปคนละทิศคนละทางเช่นนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตามคำสั่งใหม่ให้ดูแลพื้นที่จังหวัดตรังและสตูลเป็นต้น หรือแม้แต่นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมจากพรรคประชาธิปัตย์ที่คำสั่งใหม่ให้ไปดูแลในจังหวัดภาคอีสานและพัทลุง รวมไปถึงนายสินิตเลิศไกรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์สส.สุราษฎร์ธานีดูแลจังหวัดหนองบัวลำพู101โดยก่อนหน้านี้นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หัวหน้าพรรคเคยมีท่าทีไม่พอใจกับคำสั่งดังกล่าวอย่างชัดเจนมาแล้ว สำหรับรอยปริร้าวใหม่ที่เริ่มเห็นอย่างชัดเจนจากการตอบโต้กันระหว่างแรมโบ้นายเสกสกลอัตถาวงศ์กับนายศุภชัยใจสมุทรซึ่งแน่นอนว่าทั้งคู่ถือว่าเป็นระดับตัวแทนที่เชื่อว่าต้องได้รับไฟเขียวจากระดับขาใหญ่อย่างแน่นอนเพราะหากสังเกตสำหรับนายศุภชัยจะมีหน้าที่ตอบโต้แทนนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหัวหน้าพรรครวมไปถึงตระกูลชิดชอบรับรองหากมีใครแตะคนพวกนี้จะต้องเจอกับนายศุภชัยคนนี้แน่นอน ขณะที่ฝั่งของพรรคพลังประชารัฐหากเป็นเรื่องของรัฐบาลและบุคคลสำคัญเช่นพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ต้องเจอกับแรมโบ้คนนี้เหมือนกันและคราวนี้เมื่อนายศุภชัยใจสมุทรพูดจาพาดพิงไปถึงพลเอกประยุทธ์ในทำนองรวมอำนาจในการแก้ปัญหาโรคระบาดโควิดผ่านสบคขณะเดียวกันพยายามสื่อให้เห็นว่าลดบทบาทของนายอนุทินในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลงไปโดยชี้ว่าการบริหารแบบมองภาพด้านความมั่นคงทำให้ไม่ประสบความสำเร็จทีนี้ก็ลองมาฟังคำตอบโต้จากฝั่งนายเสกสกลอัตถาวงศ์บ้างที่ระบุว่าผมไม่นึกว่าพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยจะมีชุดความคิดในการทำงานที่คับแคบและเอาแต่ได้แบบนี้ผมเข้าใจและเห็นใจที่นายอนุทินกำลังมีข่าวบรรดาหมอหมอออกมาขับไล่เลยทำให้คนในพรรคภูมิใจไทยอาจเกิดความเครียดแต่ว่าความเครียดดังกล่าวไม่ควรมาลงที่นายกรัฐมนตรีเพราะการอ้างว่านายกรัฐมนตรีตั้งสบคขึ้นมาแล้วทำให้รัฐมนตรีไม่มีอำนาจในการบริหารจัดการโควิดนายศุภชัยคงจะหมายถึงนายอนุทินว่าไม่มีอำนาจทำอะไรเลยจึงทำให้โควิดระบาดหนักอยู่ในขณะนี้อย่างนี้เป็นการพูดเอาดีใส่ตัวแล้วโยนความผิดให้คนอื่นมันเป็นธรรมหรือไม่ ผมอยากให้นายศุภชัยไปย้อนถอดเทปฟังคำพูดของนายอนุทินในการประชุมคณะกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีที่กระทรวงสาธารณสุขเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมามีนายอนุทินนั่งเป็นประธานการประชุมหัวโต๊ะพูดไว้ว่าอย่างไรพูดถึงนายกและสบคไว้อย่างไรตรงข้ามกับที่นายศุภชัยพูดทุกอย่างถ้าอยากรู้นายศุภชัยควรไปถามนายอนุทินกันเอาเองอย่าให้ผมต้องนำเทปมาเปิดให้นายศุภชัยอับอายเลยนายศุภชัยจะต้องเอาปี๊บมาคลุมหัวแน่ถ้าได้ฟังเทปนายอนุทินพูดในการประชุมวันนั้น อยากให้นายศุภชัยไปดูโครงสร้างสบคว่ารวมอำนาจจริงหรือรัฐมนตรีไม่มีอำนาจจริงหรือเพราะโครงสร้างนั้นคือมีการกระจายอำนาจให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีบทบาทในการเสนอแนะและแก้ไขปัญหาควบคู่กันไปเราทำแบบนี้มาตั้งแต่โควิดรอบแรกจนมาถึงรอบสองก็ภายใต้โครงสร้างนี้และก็ทำมาถูกทาง ผมไม่นึกว่าคนที่มีประสบการณ์และเป็นผู้อาวุโสทางการเมืองอย่างนายศุภชัยจะคิดเอาตัวรอดกระโดดเรือหนีในยามวิกฤตของการแก้ปัญหาที่ผ่านมาพรรคร่วมอาจมีการกระทบกระทั่งกันบ้างทุกครั้งก็ได้แต่พูดถึงมารยาทของการอยู่ร่วมกันแต่ครั้งนี้พรรคภูมิใจไทยกลับไม่ได้คำนึงถึงเรื่องนี้และไม่คำนึงถึงประชาชนที่กำลังเรียกร้องความร่วมมือในการทำงานแก้ไขปัญหาวิกฤตให้ก้าวผ่านไปได้ นั่นคือคำพูดของแรมโบ้ก็ถือว่าแรงใช้ได้แม้ว่ายังไม่เห็นสัญญาณความขัดแย้งจากระดับขาใหญ่ที่ชัดเจนออกมาแต่ในเมื่อระดับตัวแทนออกมาพูดแบบนี้มันก็สะท้อนให้เห็นถึงความคุกรุ่นอยู่ภายในอย่างแน่นอนเอาเป็นว่าแม้นาทีนี้ยังไม่เห็นสัญญาณใดๆออกมาให้เห็นชัดแต่อย่างน้อยก็ได้เห็นอาการสะสมอารมณ์ไม่พอใจเพิ่มขึ้นทางหนึ่งอาจเป็นเพราะอายุรัฐบาลผ่านมาพักใหญ่แล้วก็เป็นได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ